สวัสดีค่ะวันนี้พาเด็กๆมาปั่นจักรยานหน้าบ้านกันค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ มันจะปั่นจักรยานไปไหนคะ จักรยานไปไหนคะ มองบนแป๊บ น้องรินนา เมื่อกี้น้องไอริน เออ อย่าปล่อยมือเด้อจ้า เจ็บเด้อจ้า ไม่เอาไม่เอาไม่ปล่อย นี่นะคะทางเข้าบ้าน เดี๋ยวพาไปดูนะทางเข้าบ้านจ้ะ อยู่หลังโรงเรียนรีบุกค่ะ อยู่หมดก่อนเดี๋ยวจะท่าทำนิ่งก่อน ท่าทำนิ่งก่อน ท่าทำนิ่งก่อน ยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้มยิ้มอย่าเลื้อนเราได้ยิ้ม แหลกกล้องแหลกกล้อง ส่วนคนที่นั่งข้างหลังนะคะ
มีน้ำส้มไหม
นั่นก็คือ น้องมาตินนี่
ไม่ดู